สวัสดีครับ Eddd The snap ครับ วันนี้ผมมีข้อระวังในการถ่ายอาหารสดมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง 5 ข้อครับ เพราะว่าของสดแต่ละอย่างที่มาถ่ายเนี่ยมันมีอายุของมันค่อนข้างจะสั้นบ้างยาวบ้างไม่เท่ากัน แต่มันมี 5 ข้อหลักๆที่ผมจะระวังไว้แล้วก็ทำเป็นประจำ นี่ก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆได้ เอาไปใช้หรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับ ข้อแรกจัดไฟก่อน โดยนะครับเราจัดไฟมั่วซั่วไม่ได้หรือจะเอาอะไรมาวางไม่ได้นะ คุณจัดไฟแล้วก็เอาของที่ มีขนาดใกล้เคียงกับ สินค้าหรืออาหารที่คุณจะถ่ายเนี่ยมาวางก่อน เพราะว่าตอนช่วงจัดไฟเนี่ยมันจะใช้เวลานานพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการวางแสงหลักการตบไฟเข้าหรือจะการใช้ฟิลแสงอะไรเข้าไปต่างๆมันใช้เวลา มันจะทำให้อาหารของคุณเหี่ยวไปก่อนเวลาที่ควรนะครับ ก็เลยจะต้องจัดแสงกันก่อนนะครับ ในข้อแรก ข้อ2ครับ อุ้ย เกือบคว่ำ ข้อ2เนี่ยก็คือคุณควรจะเก็บอาหารสดของคุณนั้นน่ะไว้อุณหภูมิที่เหมาะสมจนกว่าจะถึงเวลาถ่ายนะครับ ถามว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมคืออะไรอย่างเช่นผมจะถ่าย วันนี้ผมจะถ่ายอาหารตัวนี้ เป็นเนื้อสดเลยนะ ผมจะถ่ายตัวเนี้ย ผมจะ ต้องเอามาเก็บในอุณหภูมิเย็น เย็นเนี่ยไม่ใช่การฟรีซนะครับ เพราะการฟรีซจะทำให้เกิดน้ำแข็งเกาะ แล้วพอน้ำแข็งละลายคราวนี้แหละ เนื้อก็จะ เละ เพราะว่าพวกน้ำเนี่ยมันจะไปเข้าไปแทรกตามเนื้อหมดเลย มันทำให้ไม่สวย ก็คือคุณต้องเก็บอาหารแต่ละชนิด ผมบอกไม่ได้นะว่าแต่ละอย่างมันมีอุณหภูมิที่เหมาะสมอย่างไร อย่างเช่นผักผลไม้เงี้ย คุณก็ไม่ควรเอามาเก็บแบบห้องร้อนๆถูกป่ะ หรือแบบวาง อะไรเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้แบบมันเหี่ยวเร็วง่ายมากเลย เนื้อก็เช่นกัน ถ้าเกิดเอามาโดนลมโดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่มันไม่ใช่อุณหภูมิที่เหมาะสมมัน มันก็จะเหี่ยว แล้วเนื้อก็จะสีแบบคล้ำๆไม่สวยนะครับ โอเค ต่อไปข้อ3นะครับ ข้อ3 นี่เลย คุณควรจะใช้ CPL หรือ Circular Polar Light ในการถ่ายอาหาร ทุกครั้ง เพราะว่าอาหารสดเนี่ยมันจะมีความมันวาว อย่างเช่น ถ้าเนื้อเนี่ยแสงที่ลงสะท้อนปุ๊บ มันเป็นมุมที่มันสะท้อนฉาบเข้ากับหน้าระนาบมัน แล้วสะท้อนเข้ากล้อง คุณก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คุณก็จะเห็นแต่ขาวๆของเนื้อนั้นทั้งที่คุณน่ะจัดแสงมาได้โอเคแล้ว CPL จะช่วยตัดแสงสะท้อนตรงนั้นออก ฉะนั้นเวลาคุณถ่ายคุณก็ หมุนดูแล้วกันนะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนที่คุณประกบเข้ากับกล้องทีแรกอ่ะ มันจะไม่สามารถจะดูได้ว่ามุมสะท้อนนั้นน่ะ คุณปรับมุมโพลาไรซ์ได้ถูกต้องหรือยัง คุณก็ต้องประกบแล้วก็ยิงแฟลชแล้วคุณก็ค่อยหมุนไป ยิงแฟลชแล้วคุณก็ค่อยหมุนไป จนกว่าจะเจอมุมที่มันใช่ จริงๆแล้วมันก็สังเกตได้แหละครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างจะบางมากๆ เพราะว่าแสงมันไม่ได้แบบเข้มชัดเหมือนแสงแดด เหมือนมันเอาไปถ่ายพวกงาน landscape ใช่ปะ นั่นแหละ เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในการถ่ายอาหารเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปเที่ยว landscape อย่างเดียว ข้อ 4 ทำความสะอาดภาชนะที่คุณใส่อาหารทุกครั้ง เพราะว่าการใส่อาหารหรือใส่ของสดมาเนี่ยมันจะมี ความเลอะคราบหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะแบบอย่างน้อยสุดก็คือแบบหยดน้ำที่มันไม่สมควรจะเกิดขึ้น หรือจะเกาะตรงจุดที่มันไม่ควรถ่าย ทำความสะอาดให้ดีเรียบร้อยก็เช็ดทำความสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่แหละ นะครับ เพราะว่า ผมเข้าใจนะว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณเอาไป retouch ก็ได้ มันก็เป็นการอยู่ในขั้นตอนของ post process ใช่ปะ มันก็เพิ่มขั้นตอนไปแหละ แทนที่คุณจะแบบเฮ้ยไม่ต้องยุ่งตรงนี้ไปจัด แต่งเรื่องของสินค้า ความสวยงามความคมชัดอะไรนั้นแล้วจบงานง่ายๆดีกว่า ก็มานั่งเก็บฝุ่นเก็บหยดน้ำเก็บคราบเลอะนู่นนั่นนี่อีก มันก็เสียเวลาไปใช่เรื่องของมันเนาะ ข้อ 5 เรื่องสุดท้ายที่ผมจะต้องระวังทุกครั้งเลยในการถ่ายภาพเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนผมไม่ระวังเลย ก็คือเรื่องของลม ลมคืออะไร ลมก็คือเนี่ยอากาศที่มันอยู่ในห้องเนี่ย ถ้าคุณใช้พัดลมเป่าปิดเลยครับ อย่าเอาพัดลมเป่าเวลาถ่ายอาหารหรือพวกของสด ถ้าเป็นผัก ผักก็จะเหี่ยวมาเลย หรือถ้าเป็นเนื้อ เนื้อก็จะแบบค้ำไปเร็วมากๆอะ เร็วแบบโอ้โห ไม่น่าให้อภัยอะ คือผมก็พลาดมาแล้วไง ผมก็เลยแบบอยากจะมาบอก นะ แล้วก็แม้กระทั่งแอร์นี่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอากาศเย็นแล้วคุณจะนอนใจนะครับว่า เฮ้ยฉันอยู่ในอากาศเย็นแล้วเดี๋ยวอาหารฉันจะสดไม่เลย แอร์มันมีลมและลมของแอร์เป็นลมที่แห้งมาก จะทำให้อาหารคุณเหี่ยว หงิก โดยเฉพาะเนื้อคุณก็จะเสียมันไปอย่างรวดเร็ว ผมพลาดมาแล้ว นี่ก็คือ 5 ข้อหลักๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการถ่ายอาหารมันก็มีนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกอะว่ามันมีข้อระวังอื่นๆอีกเยอะ ทีนี้ก็ 5 ข้อหลักเนี่ยคุณต้องระวังไว้ หรือแบบเตรียมพร้อมไว้ เพราะว่ามันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่เสียงาน แล้วก็วัตถุดิบของเรามันก็ไม่เหี่ยวเฉาแรงเกินไปนะครับ เป็นเรื่องที่อยากจะบอก เพราะว่ามันเกิดจากข้อผิดพลาดของตัวผมเองที่ผมก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้ไม่ได้ระวังนะครับ นี้ก็ระวังก็รู้แล้วโดนมาแล้วครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ต่อให้เพื่อนไม่พลาดอย่างผมนะครับ แล้วไว้คราวหน้าจะมีคลิปอะไรหรือเทคนิคอะไรในการถ่ายภาพอีก Eddd The snap จะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ วันนี้ขอตัวไปทำงานก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย